กราบสวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเข้าประเทศ GTA Joker City นะครับ แล้วก็โหลดตัวเกมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเข้ารายละเอียดกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะทิ้งตัวเกมไว้ให้นะครับ ให้เรากดโหลดตัวดาวน์ดาวน์โหลดมานะครับ พอเราโหลดเสร็จนะ แล้วก็ได้ตัวนี้มาครับ ผมแนะนำให้ลากออกมาหน้าเดสก์ท็อปนะครับ จะได้จำง่ายๆนะครับ พออยู่หน้านี้นะครับ ให้เรากดคลิกขวาหนึ่งทีนะครับ แล้วกด Extract to GTA Joker City นะครับ หรือ Extract here ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะ โอเคนะครับ พอเราแตกไฟล์เสร็จนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับ พออยู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากด Copy ตรงนี้นะครับ คลิกทีหนึ่งนะ คลิกตรงแถบว่างๆนะครับ แล้วกด Ctrl C เพื่อการ Copy นะครับ พอเรา Copy เสร็จแล้วนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกไปที่ GTA SAMP ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ พออยู่หน้านี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้ตามผมเลยนะครับ โอเคนะครับ พอถึงหน้านี้ให้เรากด Ctrl V ทับเลยนะครับ Ctrl บวก V นะครับ โอเค กด Install ครับ แล้วก็รอมันโหลดนะครับ ถ้าใครเป็นแบบนี้นะครับ ให้กดตรงนี้ตามผมเลยครับ จะไปกด about หรือ restart นะครับ กด finish ได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือการลงตัวออนไลน์สำเร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็น map สี่เหลี่ยมนะครับ ใครจะลงหรือไม่ลงก็ได้นะครับ อันนี้เป็น map ตัวเปิดไมค์นะครับ ตัวเสริมนะครับ ผมแนะนำให้ลงตัวตัวเปิดไมค์นะครับ ถ้าใครอยากฟังเสียงนะ เพราะว่ามันจำเป็นนะครับ ก็พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดดับเบิลคลิกไปที่ SAMP นะครับ นี่นะครับ พอเราเปิด SAMP มานะครับ มันก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ พี Serve นะครับ ถ้าใครไม่มีก็กดติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ไอ พี Serve ได้เลยนะครับ พอใส่เสร็จนะ แล้วก็ได้หน้าต่างอย่างนี้มานะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราพิมพ์ชื่อนะครับ ชื่ออันนี้ชื่อจริงนะครับ พอใส่ชื่อจริงเสร็จต้องมีขีดข้างล่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็นามสกุลต่อท้ายนะครับ ชื่อจริงตัวข้างหน้าสุดต้องเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็นามสกุลตัวหน้าสุดต้องเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันครับ ที่เหลือเป็นพิมพ์เล็กได้นะครับ พอเราใส่ชื่อเสร็จเรียบร้อยให้กดติ๊กถูกเลยนะครับ เข้าเกมเลยนะ โอเคนะ พออยู่หน้านี้มันให้เลือกนะครับ เลือกตัวเลข หกสิบสอง นะครับ ก็เลือกตัวนี้ไป แล้วก็ใส่ชื่อเมื่อกี้ที่เราตั้งไว้นะครับ พอเราใส่เสร็จนะครับก็กดตกลงนะ โอเค แล้วก็ใส่รหัสนะครับ ที่เราจะตั้งนะ พอใส่เสร็จก็กดตกลงนะครับ แล้วกด next ไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะ พอกดล็อกอินเสร็จก็รอขึ้นเครื่องบินแป๊บนึงนะครับ พออยู่หน้านี้ครับ กด N นะครับ รับของเด็กใหม่นะครับ โอเคนะครับ ก็ได้อย่างนี้มานะครับ ก็เป็นการเสร็จแล้วนะครับ ก็ ฝากเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ